สวัสดีนะครับผม โอ้เจอพี่สัน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปหาหลวงปู่พุทธสุริยะเทพจักรวาลนะครับ เดี๋ยวเช็ครถก่อนนะ มันมีไหมเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยไปนะ โอ้น้ำมันน้อยแท้ ไปกลับได้ไหมน้อเนี่ย น่าจะได้อยู่เนาะ แต่ผมว่าจะเปิดแอร์ไปนะครับ เราขอเช็ครถแป๊บนึงเอาน้ำไปกินยังกรอกน้ำไปด้วย
เอาข้าวไปสีก่อน
โอ้น้ำก็แห้งเดี๋ยวเติมน้ำสักนิดนะครับ เติมน้ำก่อน น้ำมันเครื่องดำหรือยัง โอ้น้ำมันเครื่องก็ยังได้อยู่นะครับ น้ำมันนี่สิ ไปพอไปได้อยู่เนาะไม่อยากเติมนะครับ โอเค เดี๋ยวจะสตาร์ทก่อน ติดง่ายนะครับ แอร์ก็ยังเย็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ได้ซื้อไอตัววัดอุณหภูมิมาเลย อันเก่ามันเสียไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองซื้อมาใหม่ก่อน จะลองวัดให้ดูว่ามันยังใช้ได้จริงอยู่หรือเปล่านะครับไอ้เจ้าแอร์นี่นะ แต่ว่าผมขับก็หนาวนะครับ <laughs> อุบอิบเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจับ GPS ก่อน จับไงวะเนี่ย โอเคกดทิป A ไปนะครับว่ากี่กิโลนะจากบ้านผมไปนะครับ ไปเลย73เห็นเขาบอกว่าหนีเข้าป่าไปแล้วเนาะ แต่ว่าต้องไปดูด้วยตัวเองนะเผื่อแอบอยู่หลังวัด <laughs> ไปขอหวยนะครับ ก็มีคน เหมารวมนะครับว่าอันนี้ ว่าคนแถวบ้านผมเนี่ยโง่งมงายอะไรไปแบบนั้นนะครับ ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม อย่าเหมารวมนะเพราะว่า บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับจะเหมาว่าคนในแถวโคกมะม่วงโคกเขานี้ อันนี้นะครับโอ้โหหลงเชื่อให้เขาหลอกอะไรแบบนู้นแบบนี้นะครับตามที่เป็นข่าวนะ ตามจริงไม่ใช่นะครับ มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ถ้าว่าเป็นลุงพลกับป้าแตนว่าไปอย่าง อันนี้มันอยู่ใกล้บ้านนะครับพาไปดูสักหน่อย วันนั้นน่ะที่หมอปลามาน่ะถ้าเกิดว่าผมรู้ก็ผมก็จะมานะผมมาไม่ทันนะครับ มาไม่ทันหมอปลา ไปกันเลย กลางค่ำกลางคืนเข้ามาได้นะเพราะว่าช้างเยอะนะครับ ช้างเยอะมันอันตราย โอ้รถขายหอมเนี่ยกีดแท้เนี่ย <laughs> แรงแรง <laughs> จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผมจะไปตามป้ายเขานะ เขามีป้ายปักไว้อยู่นะครับ เขาจะเขียนไว้อยู่ตรงนี้ ไหนจ้ะ มีป้ายอยู่ไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเอาป้ายออกซะแล้วล่ะ เป็นข่าวแล้วเอาป้ายออก ก็นี่นะครับ วัด ถ้ำป่าร้อยรู11 กิโลเมตรอ๋อโอเคโอเค ไปทางนี้นะครับ11 กิโลนะครับ ไปกันละ เจสซี่ เกียร์ห้า โอ้ทางไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ อาจจะไปได้แค่นี้แหละ ประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บรรยากาศก็อันนี้เป็นข้าวนาปังนะครับนี่นะ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับอีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับ เดินทางออกมาได้8 กิโลนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก เลี้ยวไหนนอนี่ ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ทางกลับบ้านนะครับเดี๋ยวจะไปตามป้าย
ลงขึ้นไปอีก
วัดป่าถ้ำลอยรูอ๋อนี่นะครับมีป้ายอยู่ เดี๋ยวซ้ายนะครับ สำนักปฏิบัติธรรม3 กิโลเมตร ตรงไป3 กิโลนะครับ โอเค อันนี้มีร้านค้าใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แล้วมั้ง ไปไหน
ไร
โอ้ก้อนหินเยอะแยะเลย โอ้นี่นะครับ ผมก็ยังไม่เคยมาเลยนะหรือเคยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ เดี๋ยวดูทางก่อนว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ โอ้มีแต่หินทั้งนั้น หินแล้วก็ป่ามันนะครับ โอ้มีโครงการก่อสร้างอะไรเนี่ย
สอน
รีสอร์ทหรืออะไรเนี่ย ทำไมเขาระเบิดหินแบบนี้ ก็มีเครนมีแมคโครอะไรเต็มเลยเนี่ย เขาจะทำอะไรเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นรีสอร์ทหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ โอ้เราจะไปยุ่งกับเขาได้ไหมเนี่ย น่าจะมีนายทุนมาทำอะไรสักอย่างนะครับ มีเครื่องปั่นไฟอะไรเต็มเลยเนี่ย โอ้ระเบิดหินกันเต็มเลยเนี่ย น่าจะพวกนายทุนนะ ทางขึ้นเขาตลอดนะครับ ทางค่อนข้าง สมบุกสมบัน พอไปได้นะครับอันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้ตัดต้นมันเตรียมตัวถอนละ น่าจะเตรียมตัวถอนมันนะครับ โอ้มีหินตลอดทางเลยนะเนี่ย นี่แหละแถวนี้แหละช้างลงเยอะนะครับตอนค่ำนี้ต้องรีบออกนะครับ ตอนมันเดี๋ยวเขาเรียกว่าพ่อใหญ่นะครับ <laughs> พ่อใหญ่จะมาเยือนแล้วเราจะหนาว ตอนเย็นนะผมไม่กล้าออกมาเนี่ยผมออกมาแต่ เช้าๆนะครับช่วงคนอยู่เยอะแยะ
ตรงไปตรงไป
สำนักสงฆ์ วัดถ้ำร้อยรู น่ะหลวงปู่องค์ดำไปทางนี้ไหมอ่ะ อ๋อครับ ต้องถามทางก่อนเพราะว่าผม ไม่เคยมานะครับ วัดถ้ำร้อยรูอยู่แค่1 กิโลเมตรนะครับ เราออกมาได้11 กิโลแล้วนะครับ จากบ้านมาเนี่ย โอ้ทาง ค่อนข้างสะดวกนะครับไม่ใช่ว่าถึงขนาดว่าขี้เหร่ แต่ก็ไล่ โอ้หิน เยอะมาก มอไซค์ 74โอ้เหม็นขี้ไก่แท้ <laughs> ทางขึ้นเขานะครับขึ้นเขาตลอด
โอ้ดูมีหินอะไรนะ
หิน
หินใช่ไหม
โอ้หิน นี่แหละจะถึงวัดถ้ำร้อยรูแล้ว เดี๋ยว หินมันโดนน้ำเซาะนะครับแล้วก็จะเป็นรูนะเขาก็เลยเรียกวัดถ้ำร้อยรูนะครับ ในทาง
โอ้ทางโน้นก็มี
โอ้อันนี้เป็นวัดถ้ำร้อยรูนะครับ วัดถ้ำป่าร้อยรู เดี๋ยวอ่านป้ายก่อนนะครับ
อันนี้เขาปิดไว้
โอ้เขาปิดไว้ไม่ให้เข้า
ถ้ำหินเพลิง
ทำหินเพลิงเหรอเนี่ย
อันนั้นมันถ้ำอะไรวะ
ดินแดนปฏิบัติธรรม พระ ธรรม อะไรเนี่ย ดินแดนปฏิบัติธรรมที่พักสงฆ์
ถ้ำหินเพลิง
ถ้ำหินเพลิง
อันนั้นมันถ้ำอะไร ถ้ำหินเพลิงหรือเปล่า
อันนี้เขาปิดไว้นะครับเขาไม่เข้านะตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะ ใช่ไหม เราต้องไปอีกเนาะ
เราจะไปไหนอ่ะ
นู่นแหละเดี๋ยวไปถามคนข้างหน้า เดี๋ยวไปถามคนข้างหน้านะครับว่า วัดหลวงปู่องค์ดำไปทางไหน
ถ้ำหินเพลิงนี่วัดอันนั้นมั้งวัดอัมพวาที่เขามาบุกเบิก
เอ อ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ อันนี้คือ ที่พักสงฆ์
ถ้ำลอยรู
ถ้ำป่าร้อยรูอ๋อ นี่นะครับวัดป่าร้อยรูไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาหลวงปู่ดำนะครับ
ต้องเลย
ต้องเลยไปอีกแล้วไปถามคนข้างหน้า
ทำไมถึงเรียกหลวงปู่นะ
โอ้ทาง <laughs> โหดมาก ทางโหดมากเดี๋ยวจะไปถามคนข้างหน้านะครับ โอ้จะไปได้ไหมเนี่ย ทางแล้วรถกระบะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย หรือไปทางนี้เหรอ
ทางหรือเปล่า หรือเขาก็ไปทางที่เดินลอยมันมี
โอ้โหทางโหดมาก น้องแตนผมลุยอยู่แล้ว <laughs> โหดกว่านี้ก็ไม่กลัวนะครับขอแค่มีคนดึง <laughs> โอ้ ทางโหดมาก
แยกอีกทีนี้
มีแยกอีกแล้ว แล้วซ้ายเปล่า ดูลูกศรนี่
เออไปไป
ลูกศรฝั่งซ้ายนะครับ โอเค ไปตามลูกศรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปผิดทางแล้วมันทางมันจะตันนะครับ โหทาง โอ้ย โหดมากโหดมาก นะเจอคนฉีดยาแล้วเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่า โอ้
คงมันใช่เหรอ มันใช่เหรอ
มีรอยรถไปอยู่
<laughs> โอ้
โอ้
เบานะ ตายแล้ว
โอ้ทาง
<laughs> ขุดร่องเลยค่ะขุดเป็นร่องเลย
<laughs> อย่างนี้ต้องเอาออฟโรดมา <laughs> โอ้โหอย่างกับแกรนด์แคนยอนเลยนะนี่
อ๋อ
แหม น้องแตนนะผมต้องคู่กับทางแบบนี้นะครับ โอ้เหม็นยาเขาฉีดยา
อืม
โอ้ ทาง
นี่รถเขาเลี้ยวขึ้นไปนู่นแล้ว ทาง แล้วเขาขึ้นไปนู่น
เหรอ
เออเขาอยู่นู่น
เขาอยู่นู่นแต่เราไปทางนี้แหละ เพราะมันมีทางไปอยู่นะครับ เอา
เธอโดนน้ำมันเธอด้วยนะ
โอ้ <laughs>
แล้วฝนตกมาจะไปไง
ฝนตกทางมันแน่นอยู่ หวังว่าผมหาทางออกกลับบ้านเจอนะครับ ไปเลย โอ้เราเข้ามาในป่าแล้วเนี่ย ไปทางไหนวะ น่าจะนี่นะ ใช่ไหม <laughs> หลงป่า <laughs> โอ้ น่าจะทางนี้แหละ ทางโหดมาก โอ้ทางโหดมากผมหลงแล้วนี่ <laughs> โอ้แย่แน่เลยเดี๋ยวหาทางกลับรถก่อน ที่หมอปลามาวันนั้นน่ะผมว่าตรงนั้นแหละที่ว่าผมผ่านมาเมื่อกี้นะที่ผมที่ปิดทางไว้นะครับ ผมว่าใช่แน่เลย ถ้าเกิดว่าหมอปลามาเอารถมาไม่ได้โหดขนาดนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะหาทางกลับรถก่อนไม่เจอคนเลยเนี่ยเจอแต่ป่า
นี่ไง
เดี๋ยวจะกลับรถตรงนี้แหละ เนี่ยเพราะว่าทางไปก็ อันนี้แล้วนะเนี่ย กลับรถตรงนี้แหละ เรามาหลงทางนะครับ ทางโหดมากทางไม่ใช่แบบนี้นะวะ เอาเป็นว่าผมหลงทางนะครับ แล้วผมต้องย้อนกลับไปคืนน่าจะเป็นตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปถามเขาคนแถวนั้นดูนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงเพราะว่ามันเป็นป่านะนี่ป่าเขาใหญ่นะครับ ลูกเดียวกับป่าเขาใหญ่เลยนะ โอ้หลง <laughs> ก็โอเคนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ